สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีครับ แบบบ่ด่วนปานใดครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ก็แล้วเร็วอยู่ครับ ถือว่าแล้วเร็ว ลงงานสามโมงตอนนี้เที่ยง ห้าโมงห้าสิบห้าครับผม กะช้ากว่ากำหนดปกติก็น่าสิประมาณสิบกว่านาทียี่สิบนาทีอยู่ ครับ เพราะว่าเอาตามพื้นที่ครับ ยากแน่นิดหน่อยครับ ปรับ ยาก แต่ก็บ่เกินความสามารถนะครับ ก็ได้อยู่ ตอนนี้ก็ พากันแยกย้ายกันกินข้าวครับแต่มาก็กินข้าวแล้วแล้วไปหาผูกเปนอนแล้วเนี่ย โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยขนาดแดดตอนเที่ยงครับ หักเย็นครับ ถ้าเมื่อใดเมฆบังปั๊บหนาวเลยบัดทีนี้ โอ้ปากซอง สุดยอดเลยครับปากซอง โอ้แต่ลมเมื่อคืนเนี่ยจนตาย่านครับเนี่ย พี่น้องได้ยินเสียงปะ แต่เมื่อคืนเมื่อวังตอนตีสี่ตีห้าครับ โคตรแฮงเลย มื้อนี้ยึดแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมื้อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เต็มกำลังที่มีครับ เพราะว่าโอ้ดียังลุกตื่นขึ้นมาทันนะ มันเป็นอย่างค่อยหนาวแท้ลุกขึ้นมาครับ พอดีไปเข้าห้องน้ำโอ้ นอนบ่หลับเลยบัดเนี่ยลมแฮงไหล แล้วทั้งหนาวพร้อมก็เลยโอ้ยพอเข้าท่าแล้ว ลุกมานั่งกินกาแฟเล่น กับลูกน้อง ครับตอนนี้ดินเนี่ยโอ้โอเคแล้วครับกล้ามแล้ว เออบ้านเพิ่นเนาะ ถึก ถึกแดดแป๊บเดียวกล้ามเลยครับ ทั้งแดดทั้งลมเนาะมัน ความชื้นสัมผัสอะ กล้ามเลย ดีอยู่ครับ มันจะบ่ได้ไปเป็นปัญหามื้ออื่นเช้า ตอนนี้ก็ปล่อยประดับกับ แอล อี ดี เฮ็ดงานเขานะ พูดละเอาอีติดไฟประมาณสี่โมงแลงพู้นละครับบัดนี้ อ้าแต่หมากย่างไปได้ไกลแล้วบ่น่ะ <laughs> ไปปลูกเปใส่ป่าอ้อยได้บ่เนี่ย มื้อแลงมุมสูงรับรองว่าสวยงามแน่นอนครับ บรรยากาศโอ้สุดยอดเลย ฝั่งพุ่นคือเป็นเขาใหญ่ครับเนี่ยที่เราเห็นลางๆเนี่ยพี่น้อง ครับ ลางๆเนี่ยคือเขาใหญ่ แต่หม่องทางขึ้นเขาใหญ่แท้ๆนั่น อยู่อยู่ทั้งพี่ครับอยู่ประมาณเนี่ย ประมาณนั้นพี่นะ
ขอเงินร้อยนึงค่าตัดผม
อ่ะอ่ะ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
เอ้ากับข้าวครัวอิหยังกินวะเนี่ย
ไก่ครับต้มไก่
ห่วย
ลกเก้า ต้มลกเก้า บอกบอกบอก
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามั้ง
เราเราเขาเปล่าดิ ร้านนั้นก็ยุ่แซ่บเลย มันก็มากินกันเต็มหมดเลย ก็ต้องยากเลยเนาะ
โอ้โห
นั่งบังกัน
โอ้แจ้งนั่นหาศาสตร์หา หมอนไปแล้วว่าป้าได้หมักประยุทธ์ ห่มมะขามวะ
พูดรถขาพูดเลยมากอ่ะมันปีแล้วว่ะ
โอ้ ได้เลี่ยมดีแล้ววะ
สายเดินมาต้องสายยาก
มาครับ
ป้าอ้อย ป้าอ้อย
เออ พันย้ำมือเว้นล้มขึ้นมาทั้งนี้วะ คือพัดเข่าทั้งหน้าเวทีวะ
นี่เลยแม่ผม
เอ้ยเขาไปยึด ฟังข้างหลังเต็มแบบ เต็มมาตาถึกเลยครับ แต่บางไหนนี่ล้มหวนไหม คือพัด เข่าข้างหน้าเวทีไหม เนี่ยกลับไปข้างหลังแล้วแบบนี้เนี่ย เออ เออล้มถึงเข่าคือเป็นจังซี่วะ เนี่ยครับ กลับมามุมมุมเก่าแล้ว ทิศทางเก่าแล้ว ลิฟต์ไปซ่อมมาแล้วครับ ตอนนี้ลิฟต์เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้การยึดนี่บ่ต้องพูดถึงเลยครับ ทุกเหลี่ยมทุกลายครับ แต่เน้นทั้งมุมนี่เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นล้มมาจากทางพี่ซะเนี่ย ครับ เต็มร้อยบ่หักครับมื้อเนี่ย การยึดอะ เอารถมากันล้มครับ เฮ็ดทุกอย่างที่เฮ็ดได้ เลยบ่มีหม่องหาปลาเนาะ
เอาเขานั่นคือว่าอยู่นี่นะ
ปลาก็บ่มีหนูก็บ่มี
เออคือว่า เป็นว่าจะไปว่านถลาพนะมันบ่ถือดอกปลามันถือแต่งูเหลี่ยมว่าว <laughs> ให้สิไปอยากได้งูเหลี่ยมว่าวว่าเลย
เอาเอาเอา หาแล้ว เอฟ ซี มาแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับครับพี่น้องครับแยกย้ายกันกินข้าวพักผ่อนกันบัดเนี่ย ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับโรงงานสี่โมงแลงหมดแล้วบัด